สวัสดีค่ะ ชวนมาออกกำลังกายกันค่ะ วันนี้ตอนช่วงเช้าๆของที่สวนวิภาภิรมย์นะคะ เช้าวันนี้พี่เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าให้สนามค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแพลนทางด้านหลัง วันนี้เจ้าหน้าที่มาตัดหญ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ โล่งมากๆเลย ก็จะเป็นสีทึมๆอยู่ก่อน เพราะว่าเป็นการตัดวันแรกๆนะคะ อันนี้นำให้ดู แล้วก็วันนี้เช้านี้ไม่มีคนมาวิ่งในสวน เดี๋ยวเสร็จนำแน่ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นำวิ่งโรลเลอร์เหมือนเดิม ซึ่งก็ happy เหมือนเดิมค่ะ อันนี้คือบรรยากาศในรอบๆสวนวิภาภิรมย์นะคะ เราสามารถจริงๆแล้วเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ในซอยนะคะ ก็มีพื้นที่น่าจะขนาด 1-2 ไร่นะคะ ไม่เยอะไปกว่านี้ หรืออาจจะมากกว่านี้ 2-3 ไร่ หรือ 4 ไร่ไม่เกินนี้ค่ะ ไม่แน่ใจนำจำไม่ได้แต่ว่าความกว้างเนี่ย เบอร์นี้เลยค่ะ เขาจะมีเป็นสนามให้รอบๆสวนนะคะ ลองมาวิ่งดูค่ะ แล้วมาบอกนำด้วยว่าจริงๆแล้วกี่ไร่ 1 ไร่ 2 ไร่ 3 ไร่หรือ 4 ไร่นะคะ แต่ว่าความกว้างคือประมาณนี้เลยค่ะ กว้างแบบนี้เลย แล้วก็มีทางวิ่งทางถนนในสวนอะไรแต่อะไรที่นำวิ่งทุกครั้งเลย ที่นำวิ่งโรลเลอร์ทุกครั้งเลยนะคะ กว้างพอเชียวค่ะ ถ้าวิ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนี้ก็ได้แบบเยอะเยอะมากๆเลยนะคะ มาออกกำลังกายกันนะคะ